สแกนบุญหรือบาปมากหรือน้อยก็ดูสังเกตสำรวจตนเองที่สะสมมาถึงวันนี้ได้ง่ายๆ พลังงานบวก กุศลมีมากมีกำลังบุญมากสะสมบุญได้มาก พลังงานลบอกุศลมีมากมีกำลังบุญน้อยยิ่งสร้างกรรมมาก เป็นพลังงานนี้ใช้ในการขับเคลื่อนการคิดพูดกระทำของบุคคลนั้นในแต่ละวัน พลังงานบวกก็เช่นความเพียรความเมตตาความเอาใจใส่ ความปรารถนาดีความมุ่งมั่น ความกตัญญูความรัก อย่างไม่มีเงื่อนไขความใจกว้างเรียนรู้อะไรได้รวดเร็ว มีความอดทนอดกลั้นสูง มีความเพียรพยายามสูง ในความสำเร็จที่งดงามฝีมือประณีต มีระเบียบแบบแผนรักสงบ ไม่พูดเพ้อเจ้อส่อเสียดสงวนคำพูดอ่อนน้อมน้ำเสียงนุ่มนวล และพูดอย่างมีเหตุผลมั่นคง เข้าใจธรรมชาติเข้าใจชีวิตมีแววตาสดใส เป็นมิตรกับทุกคน ส่วนพลังงานลบก็เช่นความกระสันความกลัวความสะใจความน้อยใจความโลภความโกรธความตระหนี่ความอยากเอาชนะการประชดประชันสังเกตเด่นชัดว่าจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ขาดเหตุผลเข้าใจสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างยากเรียนรู้อะไรได้ยากไม่เข้าใจชีวิตไม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้อะไรเข้าให้แจ่มแจ้ง ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จไม่ประณีตเพราะมีสมาธิสั้นมีความเพียรพยายามน้อยนั้นเองความอดทนอดกลั้นก็มีน้อยยำมาใส่ใจรอบข้างไม่สงวนคำพูดเพ้อเจ้อไม่มั่นคงพูดจาน้ำเสียงแข็งกระด้างวุ่นวายใจไม่มีเหตุผลมีแววตาไม่ค่อยเป็นมิตรกับทุกคน เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมมาตรวัดภายในใจตนที่จะบอกได้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นพลังงานบวกอะไรเป็นพลังงานลบ พลังงานบวกมันจะสว่างสว่างเย็นเย็นเบาๆนิ่งๆสงบเงียบเรียบง่ายพูดน้อยมีสติมีเหตุผลและใส่ใจ ส่วนพลังงานลบมักจะอื่นๆขุ่นๆมัวๆวุ่นๆยุ่งยาก กระสับกระส่ายพูดบ่นขาดสติไม่ใส่ใจ ขอแค่มีเวลาสงบนิ่งเพื่อสร้างสติเมื่อมีสติแล้วสังเกตปฏิกิริยาของร่างกาย หรือสภาวะของจิตใจตนเองก่อนจะทำอะไรลงไปเราจะสามารถเข้าใจรายละเอียดในสิ่งต่างชัดเจนและเลือกปฏิบัติในสิ่งต่างๆด้วยพลังงานบวกได้ตลอดเวลาหรือได้มากในทุกๆวัน ควรระวังไว้ให้ดีนั้นคือความคิด